เลยเริ่มอีกครั้ง
เนี่ยจุดเนี้ย จุดนี้เป็น วาล์วน้ำที่สำหรับ ใช้ในกรณีถ้าจะเปิดเนี่ยใช้กรณีที่เครื่องกรองน้ำ สองแท้งนี้ มีการเปลี่ยนสารกรองหรือ maintenance
เสีย
หรือเสียถึงจะเปิดตรงนี้
เสีย ครับ
เพราะว่าระบบมันจะทำงานเลยว่าท่อเมนเนี่ยอยู่ทางนู้น
ครับ
พอท่อเมนอยู่ทางนู้นปุ๊บพอน้ำท่อเมนวิ่งมาปุ๊บเนี่ย มันจะมาเข้าตรงนี้ก่อน
ครับ
เนี่ยเห็นไหมเราทำสามทางไว้
ครับผม
เห็นป่ะเข้ามาตรงนี้ปุ๊บตรงนี้ก็จะเปิดถูกไหม
ครับผม
พอตรงนี้เปิดเนี่ย มันก็เอาน้ำวิ่งผ่านกองตรงนี้ก่อน
ครับผม
นะพอผ่านกองตรงนี้ปุ๊บน้ำก็จะไหลขึ้นมาออกทางนี้
ครับผม
วิ่งมาตรงนี้เรื่อยๆเลยปุ๊บออกตรงนี้ ตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ลงตรงนี้แล้วก็ไปเข้าเนี่ยอาคาร
อ๋อครับผม
ถูกว่ามันจะวิ่งตามลายท่ออย่างนี้
ถูก ครับผม
ใช่ไหมคราวนี้
แต่เมื่อกี้คือมัน
มันเปิดอยู่มันเปิดอยู่เพราะว่ามันเข้าสองทางเลย
ปิดมันเปิดอยู่
น้ำมันเข้าไปทั้งสองทางเลย
อ๋อน้ำมันหนึ่งสกปรกอยู่
น้ำสกปรกก็เข้าไป
ครับ
กองก็เข้าไปรวมกัน
อ๋อครับ
นึกออกไหมมันวิ่งไปพร้อมกันเลย นี่คือปัญหา
ครับผมอันนี้คือ
นี่คือปิดแล้วคือเอาขึ้นมา
ปิดแล้วใช่
ให้มันตรงกันทั้งหมด
ทีนี้ถ้าจะพูดย้ำไปเลย ตัวนี้จะต้องวาล์วจะต้องอยู่ในลักษณะนี้อย่างเดียว
โอเคใช่
ครับผม
ในกรณีใช้เครื่องกรอง
ใช่
ครับผม
นะจะต้องอยู่ในลักษณะนี้อย่างเดียว
โอเค
แล้วก็วาล์วของเครื่องกรอง
ตรงนี้
แต่ละตัวต้องอยู่ในตำแหน่งนี้เท่านั้น
ตำแหน่งนี้ก่อน
ตรง อย่างเดียวเลยถูกไหมโอเค
ครับ
จบ
มันจะถูกต้อง